สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ใบในโหมด Craftland map ใหม่ พอเข้ามาก็ตัวเล็กตะมุตะมิแบบนี้เลย <laughs> โอ้ยน่ารัก ห้องนี้ไม่มีของอะไรให้ซื้อมากมายค่ะ แต่จะบอกว่าเจ้าตัวห้องเองเนี่ยโคตรน่ารักเลย ดูมีเทียนจิ๋วด้วย จริงๆมีจิ๋วไหมตัวพี่ใบจิ๋วเอง ดูดิมีบ้านย่าสวนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดูมาร์กนะ <laughs> โอ้ยมีดอกกุหลาบดอกโตด้วยน่ารัก แล้วทุกคนดูกางเกงที่มาร์คใส่ดิ โอ้ยเจ้าไดโนเสาร์ตัวน้อยน่ารักตะมุตะมิ <laughs> มีถังแดงด้วยคิดถึงจะบิง แล้วตรงเนี้ยก็มีโซฟานั่งดูโทรทัศน์ได้ด้วยนะ วิวข้างหลังก็เป็นรถไฟไปเลยสิคะ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบมุมบ้านย่อส่วนมากเลยทุกคนดู อุ้ยแต่หัวใจโตมาก แล้วดูมีเหมือนในโซนฟรีสไตล์ด้วยนะ วิ่งเข้าไปได้ด้วย ดูบ้านย่อส่วนน่ารัก โอ้ย ตรงนี้รถ10 ล้อคันใหญ่มาก10 ล้อหรือ6 ล้อ เออนั่นแหละ แล้วทุกคนดูวิวด้านหลังนู่นเป็นตึกสวยมาก โอ้ยตรงนี้ซื้อชุดเปลี่ยนได้ด้วยอ๋อมีสระน้ำด้วยทุกคน <laughs> แกแบบนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลย แล้วดูดิ <laughs> ว่ายน้ำตะมุตะมิมาก ว่าแต่เดี๋ยวนะทำไมรถเออโอ้ยมาร์คอยู่ข้างในก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมรถมันขับเอง ด้วยความที่มันตัวเล็กอะทุกคนก็เลยมองไม่เห็น <laughs> เนี่ยแล้วทุกคนดูวิวดิ สวยจัง แบบนี้น่ารัก ให้8เต็ม10ละกัน <laughs> ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูนะคะ